โอเคกราบสวัสดีโอ้ย ลิ้นพันหมดละ กราบสวัสดีครับทุก อีกแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ New Make นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมเว็บเว็บหนึ่งซึ่งผมบอกเลยว่า น่าจะติดเหลืองของ YouTube แน่นอนแต่ว่าผมจะทำหลีกเลี่ยงด้วยการเบลอภาพนะครับผมเราจะรู้จักเว็บพวกนี้ด้วย คำที่เขาเรียกว่าเว็บมืดนะครับผมจะเป็นเว็บที่รวบรวมเกี่ยวกับแบบข่าว หรือว่าข่าวต่างๆที่มันแบบ ค่อนข้างจะน่ากลัวแบบสุดสยด <laughs> ลิ้นพัน มานะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับที่ 4:49 แล้วผมก็ ตั้งใจที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมาครับส่วนตัวก็ตอนนี้อยู่คนเดียวครับตอนปกตินี่จะมีพี่ๆแล้วก็น้องอยู่ในบริษัทด้วยแต่ตอนนี้อยู่คนเดียวละถ้าใครที่ติดตามข่าวสารตาม Facebook ก็อาจจะเคยเห็นมาบ้างว่าเป็นเว็บน่ากลัวหรืออะไรต่างๆที่เขาแชร์ลงมาบน Facebook วันนี้ผมจะมาเยี่ยมชมโดยการที่เข้าไปดูเองเลยเราไปดูเลยว่ามันจะเป็นยังไง และต้องขอบอกกันเลยว่าสำหรับใครที่ จิตอ่อนหรือว่าเป็นคนที่จิตตกง่าย อย่าที่จะเข้ามาดูเว็บแต่ดูคลิปผมได้นะดูคลิปผมได้แต่อย่าเข้าไปในเว็บเลยนะครับผมเพราะว่าผมแอบเข้าไปดูก่อนละนิดนึง แค่คลิปแรกผมก็รู้สึก ใจคอไม่ดีแล้วอะนะสำหรับใครที่จิตใจอ่อนก็เป็นการเซฟจิตใจของตัวเองนะครับผมไม่ให้จิตตกก็จะไปนั่งสมาธิด้วย โอเคเราไปเริ่มดูคลิปกันเลย นี่คือ เว็บที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ ที่ ผมจะเบลอภาพไว้นะครับก็คือที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นดำๆที่เห็นดำๆจะมีผู้หญิงนอนอยู่ใช่ไหมแล้วข้างๆใต้ตัวของเธอเนี่ยจะมี กองอยู่นะครับก็คือตามข่าวเนี่ย ถ้าทำคลิปแล้ว มันคือตามเว็บเนี่ยมันไม่มีการเซ็นเซอร์เลยนะ แล้วถ้าใครได้เห็นบรรยากาศ ใครที่มาดูด้วยตัวเองคือมันจะ โอ้ถ้าจิตใจไม่ดีจริงๆก็คือ มันจะรู้สึก แย่มากๆเลยนะที่ผมรู้สึกตอนนี้ นี่ก็แค่คลิปแรกนะ โอเค เรามาดู Oh my god holy shit what the fuck is this โอเค ที่เห็นนั่นก็คือคลิป มันไม่ได้เป็นวิดีโอนะ แต่มันเป็นรูป แต่ถ้าเห็นแบบไม่เซ็นเซอร์น่ะ แม่งโคตรรู้สึกไม่ดีเลยท่านผู้ชม โอเคแล้ว What the fuck is this อันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับ ชายหนุ่มนะครับ น่าจะเป็นรู้สึกว่านักโทษประหารมั้งครับ อุ้ยเชี่ย แมว โอ้ เป็นคลิปที่เรียกว่าไงอะหัวถูก คอนะครับ คือในภาพเนี่ย จะเห็นแต่หัวอย่างเดียว โอ้ my god What the fuck is this โอเค แล้วข่าวนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการที่ ชายหนุ่มคนหนึ่งถูก เราไปดูกันในคลิปกันเนาะ โอ้ my god ผมเพิ่งเห็น คือ ในคลิปวิดีโอเนี่ย เขาน่าจะโดน นะครับ แล้วคือ ขาเนี่ยไปเลยแบบหายไปเลย แล้วผมไม่รู้ว่าขาของเขาไปอยู่ตรงไหนเนี่ย โอเคข้ามไปในข่าวถัดไปเลยครับผม ไปต่อกันให้ไวเลย โอเค อันนี้ในข่าวถัดไปน่าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับการ ในประเทศอเมริกาใต้นะครับผม โอ้ what the fuck is this มีเป็นคลิปไหมเนี่ย โอ้มีเป็น เชี่ยท่านผู้ชมมีเป็นคลิปเลยครับ แล้วมึงไปแงะทำไมวะนะ Oh my god What the fuck is this ถึงผมไม่ดูในนี้ผมก็ต้องไปดูในตอนตัดต่อครับท่านผู้ชม Oh my god Oh fuck โอ้ ครับผู้ชม แล้ว หลายคนสงสัยว่าตอนนี้แล้วมึงเข้ามาดูทำไมวะคือ ก็เห็นตามใน Facebook เนาะแต่คนสงสัยว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าไม่กล้าเข้าไปดูโอเคผมเข้ามาให้ดูแล้วนี่คือเหตุผลของผมนะ ขออภัยในคำไม่สุภาพ โอเคไปในข่าวถัดไปเลยครับ สำหรับในข่าวต่อไปนะครับน่าจะเป็นเกิดจากคู่กรณีของคู่รักนะครับหรือว่าอะไรก็ตามเกี่ยวกับชายหญิงนะฮะก็คือผู้หญิงเนี่ยไปไข่ผู้ชายถูกฟังไม่ผิดแล้วไข่ถูกแล้ว ไม่รู้ว่ามีคลิปไหมนะฮะโอ้มีคลิปด้วย มีคลิปด้วย
Ты что сделала?
โอ้ fuck คือ น่าจะโดนขาดเลยครับท่านผู้ชม Fuck ขาดเลย โอ้ my god เราไปกันที่ ข่าวถัดไปเลยนะครับนะ ก็คือ ตามที่เห็นในคลิปก็คือ น่าจะเป็นพ่อของน้องนะครับคือตีน้องแบบตีเหมือนหมูหมาเลยอะคือไม้ตีแบบโอ้ อันนี้คือไม่ได้เห็นความ แต่เห็นความทารุณนะครับผม แย่จริง โอเคเรามากันดูที่ข่าวถัดไปนะคือเป็นข่าวที่เกี่ยวกับ ชายคนหนึ่งเนี่ยโดน โจมตีโดยสัตว์ป่าก็คือ โดยเนื้อข่าวเนี่ยเขากำลังตกปลาอยู่นะครับแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอไปด้วย อ๋อ คือเหมือนว่ากำลังตกปลาอยู่เพลินๆเนี่ยก็ถ่ายรูปชมบรรยากาศไปแต่ว่าพอแพนกล้องไปด้านหลังก็เจอเข้ากับเสือกำลังซุ่มอยู่ก็ตกใจไงแล้วก็คลิปก็ตัดจบไปด้วยการที่หน้าเขาน่าจะโดนแล้วนะครับผม โอเคครับเรามากันที่ข่าวต่อไปเลยนะก็คือการที่ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้น่าจะเป็นข่าวที่มีคนเขาเรียกว่าไงฮะ ในประเทศฟิลิปปินส์นะครับผมอันนี้เป็นข่าวของปีไหนก็ไม่รู้แล้วนะอาจจะไม่ใช่ในปัจจุบันก็ได้นะ โดยในภาพก็จะมีคนกำลัง อยู่ใน สะพานแห่งหนึ่งในประเทศฟิลิปปินส์นะ ขอ โอเคครับมาที่ข่าวถัดไปนะครับ ก็คือจะเป็นข่าวเกี่ยวกับมีคลิปวิดีโอนะครับ ก็คือ เป็นเกี่ยวกับ เขาเรียกไงอ่ะ น่าจะเป็นพ่อของเด็กนั่นแหละ แต่ว่าเป็นการ ลูกเลี้ยงเป็นการลูกของเขา ผมไม่รู้ว่าเป็นพ่อจริงๆหรือเปล่านะ ไปดูกันในคลิปเลย Fuck เชี่ยท่านผู้ชม ผมตอนแรกผมคิดว่าเขาตีตูดหรือว่าเขาเรียกว่าตีทำลงโทษลูกๆอะไรคือแบบนี้ แต่คือมันไม่ใช่ คือมันเอาไม้กับ เลยท่านผู้ชมแล้วคือแบบ ไม้กับหัวคือเลยท่านผู้ชม โอ้ย ไปดูกันที่ข่าวถัดไปเลยครับผม โอเคครับมาดูในที่ข่าวถัดไปนะคือเป็นข่าวในประเทศอินเดีย แล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ การขว้างหินใส่นะก็คือแบบ ถ้าใครที่เคยดูใน เรื่องราวของในอดีตนะจะมีการลงโทษคนที่ ประชาทัณฑ์น่ะโดนถูกประชาทัณฑ์น่ะโดยการที่ขว้างปาหินใส่ของคนที่เขาเรียกว่าไงมี เป็นตัวเสนียดจัญไรหรืออะไรตามที่เขาจะเรียกนะครับ คือในคลิปวิดีโอเนี่ยคือเขาจะเอาก้อนหินขว้างใส่ แล้ว ก็โอ้ my god เราจะได้ยินเสียง ของเหยื่อที่กำลังโดนทารุณอยู่นะครับแล้วก็ โอ้ my god ไปที่ข่าวถัดไปเลยเนาะ โอเค มาดูในที่ข่าวถัดไปนะครับ ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ พวกเขาน่าจะถูกฆ่าแล้วโดยการที่แบบเอาไอ้ของเขาเนี่ย ยัดเข้าไปในปากของเขาครับ ไปดูในคลิปวิดีโอเลย โอ้ my god คือมีด พอแล้ว พวกเขาตัดไอ้นั่นออกนะครับ Fuck what the fuck is it โอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอเคท่านผู้ชมผม ทนที่จะทำคลิปต่อไปไม่ไหวแล้วครับผม โอเค อันนี้ก็คือสำหรับใครที่เป็นความรู้นะครับสำหรับใครที่เห็นตาม Facebook เนี่ย ว่าไอ้เว็บหนึ่งที่เป็นเว็บ ดาร์กของตาม YouTube เนี่ยไอ้ตามในเน็ตเนี่ยที่ออกมาแชร์กันบน Facebook เนี่ยว่ามันเป็นข่าวเกี่ยวกับอะไร ใครที่ ผมบอกเลยว่าใครที่มีจิตใจที่แบบ เรียกว่าไงอ่ะ ไม่ได้แข็งแรงนัก หรือว่าเป็นคนที่ตกใจง่ายหรืออะไรเงี้ยขวัญเสียง่าย อย่าที่จะเข้ามาดูเว็บนี้นะครับผม นะครับผมก็เข้ามาดูให้แล้วว่ามันเป็นยังไงโดยส่วนตัวผมไม่ได้เป็นคนที่ เรียกว่าจิตอ่อนมากนะผมจึงกล้าที่จะเข้ามาดูเนาะ และสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูอยากเข้ามาพิสูจน์ว่าเว็บวิดีโอนี้เป็นยังไง อันนี้สำหรับที่ผมเอาให้ดูนั้นน่าจะไม่เกิน10ข่าวหรอกไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะถึงหรือเปล่า แต่ว่าในเว็บนี้มีประมาณ 2,000 กว่าข่าวเลย เนาะ โอ้ยนี่แค่2-3นี่ดูไปไม่ถึง10ข่าวผมก็รู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ไหวแล้วนะก็คือสำหรับที่เห็นในข่าว มันไม่ไหวจริงๆนะครับผมก็ <laughs> แล้วมันก็รู้สึกน่ากลัวด้วยยังดีที่ผมมีแมวอยู่เป็นเพื่อนนะครับผม ก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ แล้วผมพยายามที่จะไม่เอาคลิปแบบนี้มาลงนะครับผมรู้สึกว่ามัน ไม่ดีกับสภาพจิตใจตัวเองเท่าไหร่นะ สำหรับใครที่ยังไงก็ จะบอกว่าชอบก็คงไม่ได้นะคลิปนี้ อย่าลืมเอาไงก็แบบ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็ รบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นการปลอบใจผมแล้วกันนะครับผมนะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมจะพยายามไม่เอาคลิปแบบนี้มาลงนะคงจะไม่มาลงหรอกไอ้ป้าใครจะมาลงอีกอะ โอเคเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมคงจะเป็นคลิปที่จะลงใจมากกว่านี้โอเคบ๊ายบายครับ